ขนมปังธรรมดาไม่ยาก ยีสต์ ยีสต์สองช้อนชา ละลายในน้ำอุ่น ประมาณ สามร้อยมิล ยีสต์เวลาเปิดกลิ่นมันจะแรงหน่อยกลิ่นจะคล้ายๆเบียร์
ค่ะ
เปิดแล้วต้องปิดให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวยีสต์ตาย
อันนี้คือยีสต์ที่มีชีวิตอยู่
ใช่
จริงเหรอ
จริง คือมันก็ไม่ได้มีชีวิตขนาดนั้น มันไม่ได้แบบอะไรอย่างนั้น มันคือราที่มีชีวิตอะค่ะคุณพี่ ทำให้มันเป็นบ่อก่อนนะคะ ไม่รู้ทำทำไมแต่เขาบอกให้ทำ แล้วเราก็ ของซาลาเปานี่เขาใช้แป้งอะไร ค่ะ
เอาดี
ใส่ช่องประมาณช่องที่สาม กี่นาทีอะ นี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอย่างที่เห็นมีดไม่คม เคาะ เสียงอย่างเงี้ยคือสุก
อืม